ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวขนมญี่ปุ่นนะ นี่นะคะ ต้องขออภัยนะคะ ถ้ากล้องมันขยับเนาะเพราะเราไม่มีที่วางกล้องอะเนาะ นี่เนาะ โอ้ ซื้อมาจากญี่ปุ่นเลยนะ ก็ ค่ะแล้วแบบมีคนไปญี่ปุ่นไงก็เลย ซื้อของฝากมาให้นี่ มา เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลย เดี๋ยวเราขอไปแกะข้างในกันนะคะ ก็แกะได้แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูเปลือกข้างในกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราขอแกะไอ้ลูกบาศก์ตรงนี้ก่อน ข้างๆมันก่อนเนาะ เดี๋ยวไปแกะกันเลยนะคะ ก็แกะได้แล้วนะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นเมล็ดนะคะ เหมือนเมล็ดอะ เหมือนเม็ดมะม่วงหิมพานต์เคยเห็นเปล่าอะ นั่นแหละเนาะ ก็เป็นแบบนั้นเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปใส่อันนี้ก่อนเพราะเราไม่ชอบมากเลย เนาะ เดี๋ยวไปใส่กันเลย ก็ ใส่แล้วนะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขอเอานี่ไปเข้าก่อน นะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มีเสียงแทรกคือเราดูหนัง ดูแกล้งคนอยู่เนาะ ก็ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย